สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะวันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูการอีกแล้วนะคะในทักษะคณิตศาสตร์ซึ่งคาบที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้ตำแหน่งใน นอกกันไปแล้วนะคะและในวันนี้ครูการก็มีกิจกรรมที่จะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันอีกนะคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นั้นเดี๋ยวครูการมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกับครูการเลยค่ะ ข้างบนข้างล่าง ข้างล่างข้างบน เราไม่สับสน ข้างบนข้างล่าง ข้างใต้ก็มี คนดีจงมอง ตำแหน่งทั้งสอง ข้างบนข้างล่าง อีกรอบนะคะเด็กๆข้างบนข้างล่าง ข้างล่างข้างบน เราไม่สับสน ข้างบนข้างล่าง ข้างใต้ก็มี คนดีจงมอง ตำแหน่งทั้งสองข้างบนข้างล่าง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคำคล้องจองของครูการเด็กๆได้ฟังแล้วพอจะทราบไหมคะว่าวันนี้ครูการมีกิจกรรมอะไรที่จะมานำเสนอเด็กๆทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบครูการเฉลยค่ะนั่นก็คือครูการจะพาเด็กๆมารู้จักกับตำแหน่งบนและล่าง
เอาละค่ะเด็กๆด้านหน้าของครูการนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะลูกบอลนั่นเองลูกบอลของครูการวางอยู่ในลักษณะนี้ เขาเรียกว่าลูกบอลอยู่ตำแหน่งบนโต๊ะ และครูการก็มีตะกร้าด้วยนะคะตะกร้าสีแดงของครูการ อยู่ตำแหน่งล่าง ลูกบอลวางอยู่ตำแหน่งบนโต๊ะ ตะกร้าสีแดงอยู่ตำแหน่งล่าง ต่อไปนะคะครูการมีตุ๊กตาอยู่2ตัวค่ะเด็กๆเด็กๆสังเกตช่วยครูการนะคะครูการมีตุ๊กตามินนี่เมาส์กับตุ๊กตาหมี ตุ๊กตามินนี่เมาส์ของครูการวางอยู่ในตำแหน่งบนเก้าอี้ ส่วนตุ๊กตาหมีวางอยู่ตำแหน่งล่าง ตุ๊กตามินนี่เมาส์อยู่ตำแหน่งบนเก้าอี้ ตุ๊กตาหมีอยู่ตำแหน่งล่างเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆครูการมีทีวีและแป้นพิมพ์นะคะ เด็กๆเรามาดูกันนะคะว่าทีวีและแป้นพิมพ์ อยู่ในตำแหน่งใดคะ ถูกต้องค่ะทีวีอยู่ตำแหน่งบน แป้นพิมพ์อยู่ตำแหน่งล่าง ทีวีอยู่ตำแหน่งบน แป้นพิมพ์อยู่ตำแหน่งล่างค่ะ ครูการมีกระเป๋าและตุ๊กตานะคะ เรามาดูกันนะคะกระเป๋าของครูการอยู่ตำแหน่งบนโต๊ะ ส่วนตุ๊กตา อยู่ตำแหน่งล่าง กระเป๋าอยู่ตำแหน่งบน ตุ๊กตา อยู่ตำแหน่งล่างค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาดูหนังสือกับกล่องนะคะเด็กๆคะ หนังสือของครูการ อยู่ตำแหน่งบนชั้น ส่วนกล่องของเล่นอยู่ตำแหน่งล่าง หนังสืออยู่ตำแหน่งบน กล่องของเล่นอยู่ตำแหน่งล่าง เด็กๆคะเด็กๆคงเข้าใจ ตำแหน่งบนล่างกันแล้วนะคะต่อไปครูการจะมีรูปภาพให้เด็กๆดูนะคะแล้วให้เด็กๆช่วยตอบคำถามของครูการด้วยนะคะว่าภาพใดอยู่ตำแหน่งบนภาพใดอยู่ตำแหน่งล่างนะคะเด็กๆอย่าลืมช่วยครูการสังเกตด้วยนะคะและช่วยตอบคำถามครูการด้วยค่ะ
ครูการมีลูกบอลสีแดงกับลูกบอลสีฟ้า เด็กๆช่วยครูการสังเกตนะคะว่าลูกบอลสีใด วางอยู่ตำแหน่งบนโต๊ะ และลูกบอลสีใด วางอยู่ตำแหน่งล่าง เด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะ ถูกต้องค่ะลูกบอลสีแดงวางอยู่ตำแหน่งบนโต๊ะ ลูกบอลสีฟ้าวางอยู่ตำแหน่งล่างถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ครูการมีตุ๊กตา กับลูกบอล สิ่งใด วางอยู่ตำแหน่ง บนเก้าอี้ สิ่งใด วางอยู่ตำแหน่งล่าง เด็กๆสังเกตเห็นแล้วบอกครูการด้วยนะคะ ถูกต้องค่ะ ตุ๊กตาวางอยู่ตำแหน่งบนเก้าอี้ ลูกบอลวางอยู่ตำแหน่งล่างค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาดูภาพต่อไปเลยนะคะ ครูการมีหนังสือกับกล่องหนึ่งใบ สิ่งใดวางอยู่ในตำแหน่ง บนชั้นหนังสือ
เด็กๆทราบคำตอบหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ หนังสือวางอยู่ตำแหน่งบน กล่องวางอยู่ตำแหน่งล่างค่ะ ภาพต่อไปนะคะ มีนกกับสุนัข สัตว์ตัวใดคะเด็กๆ อยู่ตำแหน่งบนต้นไม้ สัตว์ตัวใดอยู่ตำแหน่งล่าง เก่งมากค่ะเด็กๆ นกอยู่ตำแหน่งบน สุนัขอยู่ตำแหน่งล่างค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ครูการมีแตงโมกับมะม่วง ผลไม้ชนิดใดวางอยู่ตำแหน่งบนโต๊ะ เด็กๆ ช่วยครูการตอบด้วยนะคะ สังเกตให้ดีนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มะม่วงอยู่ตำแหน่งบน แตงโมอยู่ตำแหน่งล่าง เก่งมากค่ะเด็กๆ
เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ แล้วช่วยตอบครูการด้วยว่า รองเท้าสีใด วางอยู่
ตำแหน่งล่าง
รองเท้าสีใด วางอยู่
ตำแหน่งล่าง
ถูกต้องค่ะ รองเท้าคู่สีฟ้านั่นเอง วางอยู่
ตำแหน่งล่าง ภาพต่อไปนะคะเด็กๆ มีเด็กสองคนกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามอยู่ เด็กๆสังเกตและช่วยบอกครูการนะคะ ว่าระหว่างเด็กผู้หญิง และเด็กผู้ชาย ใครอยู่ตำแหน่งบน ใครอยู่ตำแหน่งล่าง สังเกตดูดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ เด็กผู้ชายอยู่ตำแหน่งบน เด็กผู้หญิงอยู่ตำแหน่งล่างค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สุดยอด
ภาพต่อไปนะคะเด็กๆ พระอาทิตย์กับดอกไม้ ภาพใดอยู่ตำแหน่งบน ภาพใดอยู่ตำแหน่งล่าง เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว ช่วยตอบครูการด้วยค่ะ ถูกต้องค่ะ พระอาทิตย์อยู่ตำแหน่งบน ดอกไม้อยู่ตำแหน่งล่าง เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ตำแหน่งบนล่างกันไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนครูการมีการบ้านนะคะฝากให้เด็กๆไปสำรวจสิ่งของภายในบ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีสิ่งใดบ้างที่อยู่ตำแหน่งบน และมีสิ่งใดบ้างที่อยู่ตำแหน่งล่างนะคะ และรบกวนฝากผู้ปกครองนะคะถ่ายวิดีโอ แล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้ครูการดูด้วยนะคะและในวันนี้เวลาของครูการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย